สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุย ให้พี่น้องฟังเกี่ยวกับ สถานการณ์โรงแรมนะครับ สถานการณ์โรงแรมล่าสุดนะครับ ก็หลายๆโรงแรมก็เริ่มเปิดใช้ให้บริการมาประมาณ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ถ้าเท่าที่ผมตามข่าวหรือดู ตามสถานการณ์ของเมืองพัทยาครับโรงแรมก็ได้รับผลกระทบ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่า โรงแรมส่วนใหญ่ในพัทยานี่ส่วนมากจะ พึ่งพาลูกค้าต่างชาตินะครับซะส่วนใหญ่ครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยครับลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าคนไทย ผมว่าน่าจะ 100% เลยนะลูกค้าคนไทย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ จะมีช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์วีคเอนด์ช่วงนี้ วันธรรมดานี่ น้อยมากเลยครับ ก็โรงแรมผมก็เปิดมา ประมาณวันที่1สิงหานี่ ก็ลูกค้า 10% 20% ประมาณนี้ครับ ไม่เยอะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนมากก็เป็น คนไทยด้วยกันครับ มันก็เลย ทางผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างนี่ก็เลยมีมาตรการออกมาครับ จริงๆเขามีมาตรการออกมาตั้งแต่เดือนมีนาช่วงแรกๆที่ โควิดระบาดใหม่ๆช่วงแรกเขาก็ให้พนักงานพัก2 เดือน 3 เดือนบ้างอะไรประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาบอกพี่น้องเกี่ยวกับ มาตรการของโรงแรมในพัทยาถ้า ใน ส่วนมากนะครับส่วนมากจะมาตรการก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 หัวข้อนี่ครับ ก็คือ เราก็ต้องเห็นใจนะครับเห็นใจนายจ้างครับ เพราะว่าก็ ถือว่า สถานการณ์นี้ก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ ก็มาตรการแรกก็ คือให้พนักงาน พักงานชั่วคราวครับ ก็2 เดือน 3 เดือนบ้างเลย แล้วก็ให้ พนักงานไปเดินเรื่อง ชดเชยเอาที่ประกันสังคมนะครับ แต่เขาไม่ได้ไล่ออกนะเพียงแต่ว่าให้หยุด ชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นอะไรประมาณนั้น ก็เหลือพนักงานไว้ ในแผนกที่จำเป็น ส่วนมากจะเป็นพวกรปภ.พวกที่จำเป็นนะครับที่จำเป็นเหลือไว้ที่จำเป็นครับนี่คือมาตรการแรกครับ มาตรการที่2นี่คือ จ่าย 75% ทำงาน อาทิตย์หนึ่ง5วันหยุด2วันประมาณนี้แล้วก็จ่ายเงินเดือนให้เรา 75% นี้ ก็ ถือว่าอยู่ได้ไหมก็พออยู่ได้ครับ เพราะ แต่ว่าพนักงานระดับล่างนี่ก็อยู่ยากนิดหนึ่งเพราะว่า อย่างเงินเดือนก็หมื่นต้นๆนี้ก็อยู่ยากนิดนึงเพราะว่าจ่าย 75% เพราะว่าเขาต้องไป เฉลี่ยจ่ายค่าห้องค่าอยู่ค่ากินประมาณนี้ แล้วก็มาตรการที่3คือ ทำงาน15วันหยุด15วัน แล้วก็จ่ายเงินเดือน 50% นี้ อันนี้ค่อนข้างที่จะ ถือว่าโหดร้ายนิดนึงเพราะว่า มันเหมือนกับเชิงบีบบังคับ ให้เราต้องเขียนใบลาออกประมาณนี้เพราะว่า อย่างระดับผู้บริหาร หรือว่าหัวหน้าเงี้ย เงินเดือนเขาสูงอยู่แล้วเขาลดครึ่งหนึ่งเขาก็อยู่ได้ครับแต่ว่าพนักงานระดับล่างระดับทั่วไปเงี้ย เงินเดือนระดับหมื่นกว่าเงี้ย ลดเหลือครึ่งหนึ่งเหลือ 5,000 6,000 7,000 นี่โหอยู่ยากนะครับเพราะว่า ต้อง <laughs> ไป แบ่งจ่ายค่าห้องค่าอยู่ค่ากิน ค่าอะไรจิปาถะอย่างเงี้ยอยู่ยากเหมือนกันครับ ก็ถ้ามาตรการที่3นี่ส่วนใหญ่เขาจะลาออกแล้วก็ กลับบ้านเลยครับ แล้วก็ มาตรการที่4คือ คัดพนักงานออกเหลือครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาที่จำเป็นเนี่ย แล้วก็ที่เหลือก็จ่ายชดเชยให้สำหรับพนักงานที่โดนคัดออก ก็จ่ายชดเชยให้เงี้ย3 เดือน6 เดือนแล้วแต่อายุงานนะครับ แล้วก็ มาตรการสุดท้ายนี่คือไม่ชดเชยให้เลยมาตรการสุดท้ายนี่คือ ให้ไป เดินเรื่องเอาที่ประกันสังคมอะไรนะ มาตรการสุดท้ายนี่ค่อนข้างโหดร้ายนิดหนึ่ง ก็ส่วนมากโรงแรมใหญ่โรงแรม5 ดาว4 ดาว3 ดาวนี่ส่วนมากจะไม่ใช้มาตรการสุดท้ายเพราะว่า ถือว่า ส่วนมากจะเป็นองค์กรใหญ่ๆที่พออยู่ได้ครับ แต่ที่ใช้มาตรการสุดท้ายนี่ส่วนมากจะเป็นโรงแรมเล็กๆโรงแรมที่เขา ทุนน้อยครับส่วนมากจะอยู่ไม่ค่อยได้เพราะว่าลูกค้าน้อยครับ ก็ สำหรับโรงแรมผมนี่ยังไม่ ออกมาตรการอะไร ก็มีมาตรการที่ ก็คือลดพนักงานเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ของผมนี่ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรก็ยังได้ทำงานอยู่ แต่ว่าก็ลดเงินเดือน ก็ถือว่าได้ทำงาน เต็มอยู่ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่ ยังไงอ่ะ ก็ให้สู้ๆครับ อย่างน้องคมระทวยของผมก็ เขาก็เรียกตัวกลับมาอยู่แต่ว่า น้องเดี๋ยวเขาประมาณตุลาก็จะกลับมาไม่รู้เขาจะกลับมาหรือเปล่า ถ้ากลับมาก็ยากนิดหนึ่งเพราะว่าต้องกลับมาก็ต้อง เหมือนกับเริ่มต้นใหม่ครับ อันนั้นค่อนข้างยากนิดหนึ่ง ก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่ของผมเนี่ย เอาจริงของผมนี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแน่นอนหรือเปล่าเพราะว่าลูกค้าก็ 10-20% นี่ก็ถือว่า รายได้เข้าโรงแรมไม่ถือว่าไม่เยอะก็ไม่รู้ว่านายจ้างเขาจะ จ้างเราได้ถึงเมื่อไหร่ ถ้าเขาไม่จ้างเขาก็จ้างออกก็ โอเคครับก็ชดเชยให้เรา6 เดือน อย่างนี้มันก็พอมีทุนอยู่ครับ ทุนไปปลูกผักสวนครัวที่บ้าน ถามว่าอยู่บ้านก็อยู่ได้ครับแต่ก็อยู่ลำบากนิดนึงเพราะรายได้ไม่เยอะเหมือนการทำงานของเราการทำงานมันก็ได้เงินก้อนนะเนาะ เอาสำหรับวันนี้ก็ พูดคุยแค่นี้ครับ สั้นๆแค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ทำงานเหมือนเดิมครับ มนุษย์ทำงานมนุษย์เงินเดือน สู้สู้ไม่ได้ก็ต้องสู้ต่อไป ดีกว่าไม่มีงานทำเนาะ เอาจริงชั่วโมงนี้ถ้ามีงานทำถือว่า สุดยอดแล้ว ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ